น้องต่างๆสวัสดีครับผม เสือหน้าแหลมสวัสดีค่ะ สวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆเด้อนั่นล่ะ ไหลบ่โดนดอกไหลบ่โดนดอก ไหลจัก บ่ได้ หลายก็10กว่านาที20นาที สวัสดีค่ะจาก คุณจิตคุณจิตสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับ เลิกหาเลิกหา ขอบคุณหลายๆเด้อ เห็น ตะเวนมัน งามก็เลย ไล่ลองเบิ่ง ตะเวนตกดินงามแท้อ้ายแม่นแม่นแม่นเห็นงามแล้วก็เลยนั่นเข้ามา หาเบิ่งบักนัด โชคดีต่างๆจากคุณจิตเด้อครับ คุณจิตสวัสดีครับจากน้องต่างๆ จักนาทีแล้ว4 นาที ตะเวนสวยแม่นตะเวนสวย มันเป็นลำมือเด้ห่างมือก็งามงามห่างมือก็บ่งามเอามือก็บ่มีตะเวนเด้ งาม คุณภาษาอังกฤษผู้ใดน้อยเนาะ ทักทายทักทายขอบคุณหลายๆเด้อภาษาอังกฤษ อ้ายหน้าแหลม <laughs> อ้ายหน้าแหลมที่หัวอากาศอากาศ แหลมก็ตามมันเถอะล่ะ หน้าแหลมก็ตามมันเถอะว่าก็เฮาใจดีเฮา เนี่ยเฮาก็ พอแล้วล่ะหน้าตาก็ตามมันเถอะ อยู่ในใจพี่ดอก อยู่ในใจเสมอฮู้บ่ตัวนั้นว่า อยู่ในใจเสมอฮู้บ่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว สวัสดีครับบตเสือเลิฟเกียรติเลิฟเกียรติสวัสดีครับผมคุณนั่น อยู่เรื่องสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจ เข้าบ่ได้ คือเป็นสั่น คุณสไตล์อีกแล้วเขาว่าเขา ออกมาเขาบ่ได้บัดอ้าว คือเป็นสั่น คือเป็นจั่งซี้บัดนี้ เอา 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 หัวใส่เนาะบัดนี้ เข้าบ่ได้ เข้ามาแล้วเข้าบ่ได้ บัดนี้ สวัสดีจ้าหัวหน้า สวัสดีครับผม พี่ติ๋ม สวัสดีครับผม สวัสดีครูนก เอา เข้าบ่ได้ มาร่วมเลยจ้า แม่แฮน มาร่วมเลย มาร่วมเลย เอ้า คือเข้าบ่ได้ เอาแล้วบาดนี้ เข้าบ่ได้ เข้าบ้านเจ้าของบ่ได้บาดนี้ เอา แม่ข่อย จักนาทีแล้ว เออ ข่อยเข้าบ้านข่อยบ่ได้บัดนี้ เลิก 11 แม่หมูสวัสดีครับผม แม่หมูสวัสดีครับผม สวัสดีจ้าป้าตอ สวัสดีครับผม เข้าบ้านบ่ได้แม่หมู มันบอกว่า ใส่ประแจ ใส่ประแจดีหลายติจ้า เข้าบ้านบ่ได้ จัก เข้าบ้านบ่ได้ ขนาดเอาบ้านดันเข้าก็เข้าบ่ได้ บัดนี้เอาบ้านแท้เข้าก็เข้าบ่ได้ เอาก็เป็นซั่น มันบอกว่า ไลฟ์สดจบแล้วว่าซั่น อ้าว แม่หมูสวัสดีค่ะ พี่วรลักษณ์สวัสดีครับผม สวัสดี อบต. เสือ ซั่นว่า เข้าบ้านไผจ้าบ่ได้ เข้าบ้านเจ้าของนี่ล่ะ เข้าบ้านบ่ได้ บ้านเจ้าของบ่ได้ ขนาดบ้านแท้ๆ ยังเข้าบ่ได้เลย เอาอีกเพียงหนึ่งเข้าบ่ได้ไหม วันนี้เอาอันบ้านดันเข้าบ่ได้จักบ้านเลย คุณล้อรักสวัสดีค่ะจากอัน น้องต่างๆเด้อครับผมพี่วรลักษณ์สวัสดีค่ะจากแม่หมู มาสั่งว่าแม่นอีหลีสั่งว่าจังได นี่เรียเบิ่งเปียง เห็นบ่ เขาบ่ได้ นั่นน่ะ สิ้นสุด ไลฟ์สดจบแล้วเห็นบ่ ลืมมาแจทิ้งไว้ใส่เท่านั้นเห็นบ่วันบ่เล่นเห็นบ่ เขาบ่ได้ เอา FC เขาก็เขาบ่ได้ คือเป็นซั่น มันจะได้เซาเฮ็ดซ่องอีหลีติวะ เซาก็เซาตัวเนาะ ยากเลย เนี่ยเขาบ่ได้เลย เกือบได้อีก <laughs> เขาบ่ได้แม่หมู ก็ไปแล้วสิบอกได้เห็นบ่ล่ะสิ้นสุดการนั่นเห็นบ่อีกเพียงหนึ่งเข้าไป นี่ ไลฟ์สดจบแล้วเห็นบ่ <laughs> เอาอีก4 นาทีเนาะขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ คุณทุกๆกำลังใจขอบคุณแม่หมูขอบคุณ น้องต่างๆขอบคุณ คู่นก ขอบคุณคุณจิต ไปหาเพื่อนไม่ได้เลยช่วงหนึ่งแมนขอบคุณ พี่วรลักษณ์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับผม พอดีกับอีตะเวนตกนั่นแหละ เขาบ่ได้เลยเอาให้มันได้จังซี่แหม่เนาะ <laughs> จังซี่เศร้าก็เศร้าตัวสิยากอิหยัง สิยากเลย เขายากเลย นอนเต็มที่เลย สิบ่ได้อดหลับอดนอนอีก มันเป็นที่ระบบ แม่นบ่มันเป็นที่ระบบบ่แล้วเขาบ้านอื่นเขาได้เด้ เป็นบ้านอื่นเขาได้แต่ว่า เขาบ้านของเขาบ่ได้กับเขาบ้านมาดามกลมก็เขาบ่ได้ เขาได้เข้าเดียว เขาได้บ่กี่บ้าน คุณว่าหลักวิกา เดี๋ยวก็เขาได้บ่ต้องห่วง เขาบ่ได้ก็ซ่างมันเถอะแม่หมู ยากไรก็บ่เฮ็ดเท่านั้นล่ะ เอา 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 บิด บิด บัดนี้บิด แข่งรถ เอ้ย ต่อเงาใส่ ขอทางกันเด้อครับ ว่าซั่นว่าไปเลยว่า <laughs> หม่องแข่งรถเด้อ มื้อนี้เข้าบ่ได้ มื้อใหม่ก็เข้าได้คือเก่า ซั่นว่าระบบของมันขัดข้องอ้ายเสือแม่นบ่ ตามมันเถาะ เข้าบ่ได้ก็ตามมัน พังก็พัง <laughs> ขี้คร้านแล้วล่ะ เฮ็ดไปก็บ่ได้หยังดอก อย่าน้อยใจ <laughs> คือแว่นดีแท้ มอไซค์แม่รถอันซุมมัน ไอ้คนต่างประเทศล่ะ ซุมไอ้นี่ล่ะ ซุมญี่ปุ่น ซุมนี่ล่ะ เขาเจ้ามาแล่น มาแล่น เจ้ามาเช่ารถแล้วเขาเจ้ามาขี่เล่นน่ะนะ ขี่เล่น น่ารักนะ เข้าได้แล้วบัดนี้ มันดันเข้าได้แล้ว ว่าสิเข้าบ่ได้ไหม ว่าสิเซาไหม เซาก็เซาตั๊วเนาะ สิยากอีหยัง เดี๋ยวก็เข้าได้อ้ายเสือ อย่าให้ไงแล้ว <laughs> อยู่ในใจเสมอ ดีจ้า ว่าซั่นจ้า จักนาทีแล้ว ไป 5 นาที เอา 20 นาทีพอ โดนดูอะไรทีนึง อยู่ในใจเสมอ เขียนว่าเปล่า แม่หมูเขียนว่าเปล่าเป็นอยู่ช่วงปีใหม่บ่ แม่นบ่ เอาแล้วเนาะ บัดนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ตะเว็นตกแล้วพอดี ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเด้อ ขอบคุณ คุณแม่หมู ขอบคุณน้องต่างๆ ระบบขัดข้องซื่อๆ อ้ายใจเย็น คือน้ำจ้า ว่าซั่นว่า บ่ เซาแล้ว เซาใจเย็นแล้ว ได้บ่ได้ก็ซ่างมัน บ่ได้ก็คือบ่เฮ็ดเท่านั้นล่ะ จบ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ ฮู้คักแล้วล่ะบัดนี้ ฮู้คักแล้ว ระบบมัน